โรงเรียนบ้านม่วงคำ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่สี่ หมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลม่วงคำ อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียน เก้าสิบสี่ คน มีผู้อำนวยการโรงเรียน นายบัณฑิตกันชนะ มีข้าราชการครู สี่ คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง ห้า คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน รวม สิบสาม คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านม่วงคำ เป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ จัดการศึกษาได้มาตรฐานการศึกษาชาติ มีความเป็นเลิศทางวิชาการ จัดการบริหารแบบมีส่วนร่วม นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม รักความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมรับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คำขวัญของโรงเรียนบ้านม่วงคำ วิชาการก้าวหน้า รักษาสิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรม อัตลักษณ์ของสถานศึกษา เป็นโรงเรียนส่งเสริมการออกกำลังกาย เอกลักษณ์ของสถานศึกษา กีฬาดี ผู้บริหารโรงเรียนใช้หลักการบริหารตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน บริหารงานตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ซี อาร์ ทู คิว เอ็ด และ ซี อาร์ ทู แอค Model การดำเนินงานโรงเรียนคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพ นักเรียนคุณภาพ จัดทำโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน จัดบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ ความสามารถ มีสื่อและวัสดุเทคโนโลยีที่พร้อมกับการใช้งาน พัฒนาสถานศึกษาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านคุณธรรม จริยธรรม งานอาชีพ และสุขภาพอนามัย สามารถให้บริการการศึกษาแก่นักเรียนและชุมชน จัดบรรยากาศในห้องเรียนเอื้อต่อการเรียนรู้ สะอาด เป็นระบบ มีสื่ออุปกรณ์ที่ทันสมัย และพัฒนาศักยภาพนักเรียน จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้นักเรียนใช้กระบวนการคิด ค้นคว้า และสร้างความรู้ได้ด้วยตนเอง สามารถเชื่อมโยงไปสู่การเรียนรู้และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เน้นการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ นำผลการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มาจัดทำแผนการเรียนรู้รายชั้น รายวิชา จัดการเรียนรู้ตามตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลาง ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อและผลิตสื่อการเรียนการสอนวิชา ภาษาอังกฤษ มีกิจกรรมสื่อสารด้วยการฟังและพูดตามแนวทางการพัฒนาภาษาอังกฤษของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในชั่วโมง จัดทำโครงการส่งเสริมรักการอ่าน มีการนำผลการประเมินการอ่านการเขียนมาวิเคราะห์ และจัดทำแนวทางการดำเนินกิจกรรม มีการนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน นำผลที่ได้มาปรับปรุงแก้ไข อีกทั้งโรงเรียนบ้านม่วงคำได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติและการจัดการเรียนการสอนบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อพัฒนากิจกรรมและทักษะอาชีพของนักเรียน